วันนี้วันเกิดอาม่าน้องบีมเลือกเค้กเลือกเค้กให้อาม่าดิครับไม่เอาอย่าไปแปะตู้เขาไม่ได้
น้องบีมเอาเค้กอันไหนดี
นี่ วันเกิดอาม่าน้องบีมนะมาดูเค้กกัน
ถ้าปอนเล็กจะเป็นแบบนั้นนะ ปอนเล็กเก้าร้อยหกสิบ
อันนี้เท่าไหร่
ปอนใหญ่สองร้อยห้าสิบ
นี่ปอนใหญ่เหรอ
เนี่ย
นี่มีปอนเล็กปอนใหญ่อันนี้ปอนเล็ก นี่ก็ อันเล็ก นี่มีส้มด้วย ลูกส้มเค้กลูกส้ม บีมมานี่ครับ อันนี้ ก็เป็นชิ้นๆตรงเนี้ย เอาไงอะเอาตรงไหนเขา
บีมเค้กส้ม
น้องบีมเอาอันไหนดีครับบีม บีมไม่สนใจ นี่นี่ก็มีเค้กนะ โอ้อันนี้ ดูดิเค้กคิทแคทกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะสวยอะดูดิ โอ้เค้กขนมหวานเด็กชอบ สี่ร้อยเก้าสิบอันเนี้ย โรยด้วย เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้วก็เป็น
แคทกับ เอ็ม ไอ เอ็ม
เป็นข้อของคิทแคท
อัลมอนด์เรียง
โอ้ดูอันนี้ดิ อัลมอนด์อะเป็นแผงเลยอะ โอ้ยนี่เค้กอันนี้สวยอะเอลซ่า เจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิง
อันนี้จะเป็นแบบท็อปนะท็อปปิ้งแบบ
อืมเน้นท็อปปิ้งเน้นท็อปปิ้ง
ก็น่ากินเวลาก็น่ากินดี
นี่นะเดี๋ยวเอาเค้กส้มนะเหลือเอาบนเค้กผลไม้รวมเหลือเอาแต่ส้ม เอาไหนดีข้างบนมีผลไม้ด้วยข้างล่างมีแต่ส้ม ข้าง หน้าส้มหมดเลยอันเนี้ย
อันนี้ดีกว่ามั้ง
แต่ข้างบนนะมีผลไม้
เท่ากันป่ะล่ะ
หน้าเดียวกันแต่เนี้ยมัน คือข้างบนนะเป็นกลีบส้ม
หมายถึงว่าราคามันเท่ากัน
ไม่รู้ต้องถาม
ใช่อ่ะ
อ่านี่ได้แล้วนะเดี๋ยวเลือกเค้กสิ เค้กส้มอันนี้ให้อาม่าใช่บีม Happy Birthday มาใช่ไหม ไปแล้ว